ซันเดย์จะไปไหนคะลูก
ไปเมืองประดิษฐ์ประนาม
บึงประดิษฐ์ใช่ไหมคะ
ฟรัง
ไปทำอะไรจ๊ะ
ไปวิ่งออกกำลังกาย
ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ มาถึงบึงประดิษฐ์แล้ว นี่ สปอนเซอร์เข้าได้นะ ไม่มีรองเท้าเห็นไหมต้องใส่รองเท้านักเรียนมา เออ น้องซันเดย์ถึงแล้วเหรอคะ
ตรงแล้วอะ
กี่รอบวันนี้กี่รอบ
ไป
โอเคสี่รอบไปต่อเลยครับ
แล้วน้ำจะเอาไว้ตรงไหน
ไปแล้วครับ สตาร์ทแล้วครับ ไปแล้วครับ สตาร์ทไปแล้ว เนี่ยค่ะ บึงประดิษฐ์ตรงนี้นะคะ ที่เราจะมาแจกของวันแม่นะ แจกข้าวสารอาหารแห้งนะ จุดนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนว่างก็มานะคะ วันที่สิบสองนะคะทุกคน
แม่
เอากี่รอบวันนี้
ตอนตอนตอนนั้นอะ
สนามก็ค่อนข้างกว้างนะทุกคน ไม่ใช่ไม่กว้างนะคะ นู่นเราจะได้มาดื่มน้ำอีกทีตรงนู้นนะคะ ทุกคนน้องซันเดย์นำแม่หมวยไปนานมากแล้วนะคะ น่าจะไปถึงจุดพักดื่มน้ำแล้วอะแม่หมวยยังไม่ถึงเลย คุยกับป้ากุ้งกับป้าก้อยอยู่เมื่อกี้ ซันเดย์
กล้ามเนื้อก็จะอ่อนแล้ว
ซันเดย์ไม่รอแม่เลยอะไม่รอแม่เลยปะไปต่อ
ตอนนั้นแม่อยู่ตรงนู้นหนูไม่อยู่ตรงนั้น
โอเคไปต่อค่ะ น้องซันเดย์กำลังพักดื่มน้ำนะคะ รอบที่สองนะคะ ให้แม่ดื่มด้วยลูก เอาให้แม่ดื่มด้วย รอบสองไปแล้วค่ะ นั่งยืดขาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน น้องซันเดย์เหนื่อยไหมคะ ไปต่อหรือยังคะ
ไป
พร้อมยัง
พร้อม
ปะแม่กำลังจะก้าวเข้าสู่รอบที่สองแล้วนะทุกคน น้องซันเดย์นำไปแล้วนู่นไกลๆนู่นรอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
ที่สอง
เอาเอาสามรอบพอได้ไหมอะ
สี่รอบ
สามเออ
สี่
สี่ก็สี่โอเค เอาไหมดื่มน้ำหน่อย เอาไหมแม่ดื่มหน่อย มาซันแท็กแท็กไป เริ่ม ภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จเนาะฝนตกก่อนนะลูกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมวยหน่อย
บอกเลยที่กดแชร์ด้วย
แม่หมวย
แม่หมวย channel
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมวยด้วยนะคะ วันนี้ภารกิจไม่สำเร็จนะ ฝนตกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมวยด้วยนะคะ ภารกิจไม่สำเร็จนะคะ ฝนตกก่อนเดี๋ยวพาน้องซันกลับบ้านก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ